ตอนนี้
จำนวนตอนนี้
ผมมีอยู่30แม่
ราคาหมูมีชีวิตเอาเล่าให้ฟังเลยซ้ายหัวแล้ว
ราคาหมูตอนนี้นะก็ ถือว่าต่ำแบบคันเทียบกับราคาต้นทุนนะถือว่าต่ำแบบสุดๆเท่าที่เคยเจอมานะครับพวกนี้เลือดร้อยครับ
แย่แล้วมันบอ โอ้งามเลยนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
พวกนี้จะเป็นสายเดนมาร์กครับ
สายเดนมาร์กพี่น้อง
เป็นสายที่เฮาพัฒนาเองอยู่ ในฟาร์มเฮาเนี่ยแหละ
เขาขายหมูหน่อยเนาะ
ครับ
ได้ตัวจากบาท
ตัวละ 2,000 สูงกว่านั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งขายได้ตัวละ 2,500 แต่เป็นช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆ
2,500 ณเวลาตอนนี้ครับหมูมีชีวิตนะเขาซื้อขายกันเนี่ยหมูขุนเนี่ยน้ำหนัก100 กิโลกรัมตอนนี้จากบาท
บ้านเฮาเนี่ย
ได้65 บ่ตอนนี้
โดยทั่วไปเนี่ยคือ50 บาทครับ
พาดอีหลีบ่
50 บาทต้นทุนค่าอาหารประมาณ
ตายแล้ว โอ้โห
4,200 ประมาณ 4,300 คันรวมค่าลูกหมูเข้าไปแล้วตอนนี้ต้นทุนนี่
ตาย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  บวกลูกหมูเข้าไปน้ำเนาะโอ้มากับต้นทุนเกินราคาขาย
ครับ ต้นทุน แม่นครับ
จบเลยครับพี่น้องครับ
ต้นทุนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับตอนนี้
ต้นทุน 7,000เอากลมๆนี่พี่น้องขายหมู100
ครับ
โลได้ตัวละ
5,000ครับ
5,000 ตายยังบ่ได้เฮ็ดอย่างแล้วขาดทุนไปแล้ว 2,000 เฮ็ดจังได๋ล่ะ นี่ครับอันนี้เป็นโกดังอาหารเนาะ
ครับ
ครับตอนนี้ทางฟาร์มเป็นผสมเองหรือเป็นอาหารสำเร็จครับ
ช่วงนี้ เป็นช่วง สภาพอากาศที่มันท่านในนิ่งครับมันจะมีฝน มีฮ้อนมีหยังสลับกันผมก็ เอาไอ้ ห้ามบอนมาผสมเพื่อสิได้ผสมยา ป้องกันผสมยาผสมวิตามินเฮาเลือกที่จะป้องกัน จะดีกว่า
ครับ
ครับ
อาหารยี่ห้ออย่างน้อนี่ โอ้ท่านตะวันตัวนี้สปอนเซอร์จากเขากับเขาได้เด้อลบเด้อ <laughs> นะครับหมอตะนะครับผ้าเขาไปเบิง ในฟาร์มจักหน่อยนึงนะครับพี่น้องครับผมขออนุญาตนะครับเพราะว่าผมกับ ปลอดโรคอยู่ครับบ่มีปัญหาดอกเจ้าใดก็ต้องระวังเจ้าของสักหน่อยนึงครับผมมีบุตรให้ผมสักคู่บ่
มีครับ
ใส่ได้บ่เนาะวะตีนแห้งใหญ่อยู่ นี่ครับผมต้องถอดเกิบนะครับ อันนี้เอาง่ายๆว่าขนาดเป็นฟาร์มเกษตรกรให้บ้านนะครับเขาก็ต้องมีความระมัดระวังจะหน่อยนึงนะครับผมผมใส่บูทข้างในมีแมงงอดบ่ล่ะ <laughs> แมงงอดแมงเง่าอยู่นี่เรียบร้อยเด้บ่ดอกกับคนความมาอยู่นะครับผมแยงเขียวตัวนี้ป้องกันยังครับง่ายๆเลย
กันยุง แมลงวัน แล้วก็พวกนกพวก หนูพวกหยังสิเข้ามานะครับส่วนผมจะเฮ็ดกำแพงเพื่อกัน บ่ให้หนูพวกหยังเข้าเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสัตว์พาหะนำโรคเฮาอยู่แล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหมอตานะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์สัตวศาสตร์ม.กาฬสินธุ์นะครับราชมนต์อีสานบ่ที่อีสานไป
ครับ แม่นครับ ราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ครับ
จบโดนไปตะ
ผมจบประมาณปี54เลยแถวนี้เขาเจ้าเสียหัวจักแนะนำภูดินทร์ฟาร์มครับ
ภูดินนะครับภูดินทร์ฟาร์มคำว่าดินคือมีท่อลอกกะลั่นเด้มวนเด้
ครับ
ถามเจ้าหน่อยนึงนะฮะก่อนที่เขาจะมาเลี้ยงหมูตรงนี้เนาะหมอตาจบจากกาฬสินธุ์แล้วไปเฮ็ดหยังครับผมตอนนั้น
ครับ ก็มีฟาร์มหมูตอนไปฟาร์มหมูน่ะแต่เงินเดือนต่ำลาออกไปอยู่ฟาร์มไก่เพราะตอนนั้นน่ะฟาร์มไก่โอ้เงินเดือนหลายพอสมควรเงินเดือนกับ
ครับ ตอนปี 54
แม่นครับ
เงินหลายไปไหนเป็นหลายเป็นแล้วครับฟังนะตอนปี 54
เงินเดือนตอนนั้นน่ะตอนที่ผมออกมาล่าสุดน่ะคือ 20,000 นะครับ
โอ้โห
มีคน ซักผ้าให้มีห้องพักให้ฟรีอาหาร3มื้อ
บ่แม่นแม่บ้านส่วนตัวบ่เกี่ยวมันบ่ซักผ้านี่
ครบ บ่ ครับ ก็คือเขาให้แค่เฮ็ดงานให้เฮาเฮ็ดงานให้เฮ็ดอย่างเดียวตอนอยู่ฟาร์มไก่น่ะเฮ็ดงาน60มื้อพัก21มื้อตอนนั้นอยู่สหฟาร์มครับ
สุดยอด สหฟาร์มนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วที่เฮ็ดเกี่ยวกับฟาร์มไก่บัดนี้เป็นอย่างคืออยากกลับมาอยู่บ้านอยากมาเลี้ยงหมูครับผม
เป็น ครับ แม่นครับ ครับ คือพ่อกับแม่ลองให้เพิ่นเฮ็ดแล้วพ่อกับแม่ก็เฮ็ดงานเริ่มจะหนักแล้วอายุหลายแล้วก็เลยตัดสินใจออกมาครับ
แสดงว่าตอนที่หมอตะอยู่ในฟาร์ม
ครับ
กันเริ่มลงทุนแล้วให้พ่อให้แม่เลี้ยงหมูถาบ่ครับแต่ก็บ่หลาย
แม่นครับ ครับแต่กับว่าหลายก็คือ
อ๋อวางแผนไว้แล้วว่างั้นเถอะ
ตอนนั้นน่ะคือ เฮา คือใจผมน่ะผมมักหมูอยู่แล้วพอมาเฮ็ดแล้ว เฮาก็คุยกับพ่อกับแม่ตลอดว่าเฮาไอ้ที่เฮาคิดไว้น่ะมันไปได้ ก็เลยเริ่มวางแผนแล้วเริ่มขยับออกมาครับ
ครับถือว่าเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างสะอาดสะอ้านมากนะครับแล้วก็ที่เห็นบรรยากาศนี่แหละครับพี่น้องครับประชากรหมูเป็นจังไหนแน่จำนวนตอนนี้
ตอนนี้ ผมมีอยู่30แม่
แม่พันธุ์บ่
ครับ30 แม่ก็
แต่ถ้าคอกเฮาประมาณซ้ำนี่ครับเนี่ยเฮาสามารถเลี้ยงหมูได้เต็มที่จากแม่ครับ
40แม่ครับ
40แม่แสดงว่าตอนนี้ลดลงแม่นบ่
ครับ แม่นครับก็ตามสภาวะนั่นแหละ
กัด ด้วยเรื่องที่ราคานำเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เป็นเหตุและผลที่ผมเดินทางมาหาหมอตะผมยังมีคอนเทนต์อยากถามว่าเฮาสิปรับโตจังไดอะเนาะให้อยู่กับราคาหมูซึ่งตอนนี้ราคาหมูเป็นไง ราคาหมูมีชีวิตเอาเล่าให้ฟังเลยซ้ายหัวแล้ว
ราคาหมูตอนนี้นะก็ ถือว่าต่ำแบบคันเทียบกับราคาต้นทุนนะถือว่าต่ำแบบสุดๆ
<laughs> แย่แล้วมันบ่
เท่าที่เคยเจอมานะครับ
โอ้ครับ
ก็ อาจจะเป็นสภาวะไอ้ที่เขาที่มีข่าวกันนะครับเรื่องหมูเถื่อนเขามาตีตลาดบ้านเฮาจังซี่
อันนี้คือเฮาเฮ็ดเองเลยบ่คอกนี่ทั้งหมดเลยผมว่า
แม่นครับตอนตะกี้น่ะคือ
ประสบการณ์เฮานำ
จังเฮามาเฮ็ดจังซี่เฮาผมมาใหม่ๆผมมาก็ทุนท่านหลายผมก็
ครับ
มาเฮ็ดเองเนี่ยฝึกเฮ็ดไปนำจังซี่นะครับ
ครับ อยู่นี่ก็คือแม่เลือดลอยป่ะนี่ ผมหูเลยนี่
พวกนี้เลือดร้อยครับ
โอ้งามเลยนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับแลนเลดครับคงบ่ต้องไปเจาะสายพันธุ์หมูแหละพี่น้องก็คง
ครับ
มีความรู้อยู่แล้วครับยางตัวนี้คือดูหลอกครับโอ้ตัวนี้งามงาม ตัวนี้ถือว่า อันนี้จะเป็นท้องสองแล้วมั้งนี่แม่นวะ
แม่นครับตัวนี้ทองสอง
เดาเอาเนาะเพราะว่ามันมีเล้านมมีอย่างแล้วนะครับ
นี่ก็ทองสองครับ
อันนี้คอกอุ้มท้องเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าหมอตาสิเฮ็ดค่อนข้างกว้างจังหน่อยนึงครับเป็นจังไดตัวนี้ครับประมาณตัวนี้
ถ้าเกิดกว้างนะผลดี มันจะหลายกว่าที่เขาจะเฮ็ดแคบๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าซุมื้อเนี่ยจังพันหมูอ่ะ พันหมูทุกมื้อนี่เนี่ยมันบ่คือตะกี้
บิ๊กไซมันว่าไงเนาะ
แม่นครับ คือสมัยตะกี้เนี่ยก็แค่
60 เส้น
60เซนเนี่ยหมูอยู่ว่าเต็มแล้ว
ครับ
60เซนเนี่ยคือหมูอยู่ได้จนปลดน่ะแต่ทุกมื้อเนี่ยมีการพัฒนาสายพันธุ์ซึ่งผมเป็นคนที่เน้นเรื่องสายพันธุ์อยู่แล้ว เพราะสายพันธุ์หมูเฮามันใหญ่ขึ้นน่ะเฮาต้องขยายขึ้น อันนี้นี่แค่ท้องสองครับท้องสองเดือนนี่ก็200กว่าเกือบ300แล้ว
ครับ น้ำหนักแม่นบ่น้ำหนักเกือบ300แล้วก็เลยต้องเฮ็ดจังไดก็ให้เพิ่นอยู่สบาย
ไม่งั้นนะครับ ก็เลยต้องขยายกันมาตามที่ประเมินดูแล้วก็คุ้มค่าที่สุดก็อยู่ประมาณ75 เซนครับ
อ๋อ ขึ้นบ่หมอตะ
ที่นี่ผมจะใส่หลักๆก็คือ3สายพันธุ์นี่แหละเป็นลาดแล่นดูหลอก
เอา
อันนี้ผมมัน ใส่เป็นโซลาร์เซลล์
อ๋อ
มันจะ
เหรอครับ
ขึ้นแห้งตาม แสงแดด
โอ
เอาคิดง่ายๆอัน
้เหรอ
ลอกอีแบบมาแต่ว่าเกษตรกรเนาะมันสู่ค่าไฟบ่ไหว เขาก็ ใส่แผงตัวหนึ่งกับ มอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ
เฮ็ดให้คอกข้างในนะครับเย็นสบายแล้วที่สำคัญคือใส่ โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับ
โอ้ครับผม คอก
นี่แหละช่วงที่ราคาถูกๆเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะปรับตัวโดยการบ่ผสม
ครับ
เพราะว่าผสมถ้าเกิดคลอดออกมาเนี่ย จะเป็นช่วงมันจะมาท่วมกับช่วงที่มันแบบราคาตกต่ำแบบเนี้ยเขาประเมินโดยประสบการณ์ของเขาถ้าเกิดสภาวะแบบนี้อาจสิมาเจอราคาตกต่ำในช่วงนี้อย่างเงี้ยผมก็สิงดผสมไป
บ่ผสมหมูเลย
แม่นครับคือ
ปล่อยให้มันขึ้นรอบ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
เอ้าจริงเหรอครับ
ก็
แต่มันไม่เป็นภาระเฮาแม่นบ่
แม่นเพราะถ้าเกิดมันขอดมาเฮาบ่มีหม่องขายมันจะเป็นภาระของเฮาอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดราคามันดิ่งลงขนาดนี้แล้วก็ มันจะต้องมีช่วงที่มันขยับโตขึ้นมา ผมก็เริ่มผสมมาช่วงนี้ก็จะเริ่มคลอดแล้วมันจะไล่กันตลอดของผมอ่ะ ก็ใส่ความรู้จากตอนไปเรียนตอนไปโยฟาร์มนะครับ
ครับ
ผสมเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปแต่ว่าผสมสเปซสปะ
มันคลอดลูกตลอด
แม่นครับ
ทุกเดือนของปีที่เขาคาดว่าอ๋อเป็นการวางแผนการผสมพันธุ์
คลอดแม่นครับ แม่นครับเขาขึ้นคลอดหาแม่แล้วเดี๋ยวนี้ประสิทธิภาพของผมเนี่ยผมก็อยู่ประมาณ60ตัว12 5เป็น60ยานมประมาณแม่เลย 12 ครับ
แม่ละ 12 เขาก็สิได้ลูกมาประมาณ60ตัว
แม่นเขาก็สิมีช่วงเวลาไปหาขายคือผมจะเริ่มขายแล้วในช่วงนี้คือหมูท่านไหนคอท่านไหนเป็นโตนะเขาก็เริ่มขายแล้ว
ครับแต่ถามว่าเกษตรกรมีมาซื้อบ่หมูหน่อย
ครับ ก็มีครับมีคนมาซื้อเรื่อยๆเพราะว่าผมเน้นเรื่องสายพันธุ์
ที่มีความเชื่อมั่นอยู่แล้วมัน
แม่นครับพระเจ้า
บ่ มียอมแมวให้พี่น้องเด้
บ่มีครับ อยู่นี่ก็จะมีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งไว้ถ่ายรีดน้ำเชื้อครับเช็คสัตว์
ครับอ่ะโอเคขออนุญาตแวบมานี่แสดงว่าฟังนี่เคยมีขอขอดมันบ่นี่หันหน้าใส่กันเลยยังไงผู้บ่าวหน่อยบ่น่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ผัดไปเบิ่งแน่ไปเบิ่งแน่จังหน่อยนึง
ครับ
พาไปเบิ่งแน่บัดนี้ผมสิถาม ไอ้เรื่องเล่าที่สิให้หมอตะยิ้มได้แล้วก็ให้ได้ได้ครับพี่น้องครับ <laughs> มันคือจังได๋บ่รู้เด้อผมโอ้ผมถามเนี่ยนี่นะนี่ อันนี้แม่นปัดโถ สุดยอดเลยครับผมอ่อนซ่อนหลายเลยตัวนี้สายพันธุ์มาจากไสนี่ดูล็อกตัวนี้
พวกนี้จะเป็นสายเดนมาร์กครับ
สายเดนมาร์กครับพี่น้อง
เป็นสายที่เฮาพัฒนาเองอยู่ ในฟาร์มเฮาเนี่ยแหละ
สุดยอดเลยครับ3ตัวนี่ครับถ้ายุคที่มันลุ่งเรื่องหมอตะเคยขายหมูอ่ะเขาขายหมูหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
ได้ตัวจากบาทยานม
ตัวละ 2,000 แม่นครับแต่ก็มีช่วงที่มันแบบ
ตัวละ 2,000 บาท ลูกคลอดออก สูงกว่าอีกวะ
สูงกว่านั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งขายได้ตัวละ 2,500 แต่เป็นช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆ
2,500 พื้นฐานของฟาร์มนี้ก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตลูกขาย
แม่นครับ แม่นครับ
เอาไงลูกที่มีคุณภาพเป็นบ่
แม่นครับ
อ๋อครับเคยขายได้ตัวละ 2,500
เพราะว่ามันมี แม่นครับเพราะว่ามี คนที่เขาเจ้ามาซื้อ อยู่ตลอดนะครับ
ณเวลาตอนนี้ครับเขาซื้อขายกันเนี่ยหมูขุนเนี่ยน้ำหนัก100 กิโลกรัมตอนนี้จักบาท
บ้านเฮาเนี่ย
ได้65 บ่ตัวนี้
โดยทั่วไปเนี่ยคือ50 บาทครับ
พาดอีหลีบ่
50 บาทคันผู้ใดมีหมูขายนะตอนนี้นะ
จังไหนก็ต้องฝืนขาย
แม่นครับ
น้ำตาตกในแล้วพี่น้องโอ้หมอตาประเมินต้นทุนอาหารได้บ่
แม่นครับ สำหรับสายพันธุ์ผมนะหมูผมพ่อพันธุ์จากผมแม่พันธุ์จากผม แล้วก็กินอาหารเนี่ยก็อยู่ประมาณ 4,200 4,300 แต่อันนี้ท่านได้ร่วมค่าลูกหมูนะครับ
โอ
นี่ก็คือ้ต้นทุนค่าอาหารประมาณ
ตายแล้ว โอ้โห
4,200 ประมาณ 4,300ถ้ารวมค่าลูกหมูเข้าไปแล้วตอนนี้ต้นทุนนี่
ตาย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  จบเลยครับพี่น้องครับ
ต้นทุนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับตอนนี้
ต้นทุน 7,000เอากลมๆนี่พี่น้องขายหมู100
ครับ
โลได้ตัวละ
5,000 ครับ
5,000 ตายยังบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วขาดทุนไปแล้ว 2,000 เฮ็ดจังได๋ล่ะ ตัวนี้เฮาได้ขายบ่นี่
ตัวนี้จะเป็น
พอพัน
พ่อพันธุ์ทดแทนน้ำ
อ๋อเก็บไว้อยู่นี่บ่ในยุคที่มันรุ่งเรืองครับถ้าซ้ำนี่นี่พอพันดูหลอกซ้ำนี่หมอตะขายไปไดนี่
ครับ 15,000 ยัง 15,000 ครับ
15,000 บาทนะครับพี่น้องครับน้ำหนักประมาณไหนด้วยสายตา
ครับ น้ำหนักประมาณ60 โลครับ
60 โลนะครับเพิ่นขาย15,000นะครับพี่น้องก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะแล้วตอนนี้เด้ถ้ามีคนมาขอซื้อ
อยู่ตอนนี้เนี่ย คันผู้มาจากคลิปนี้เนี่ยผมขายเลย10,000
12,000ได้บ่ โอ้
ครับ
<laughs> เปล่าเด้อพี่น้องครับมาขอแบ่งปันเอาครับมื้อนี้
ถ้าเกิดว่ามาจาก
BAOKASET นั่นวะ
BAOKASET เนี่ยให้เลย10,000ครับ
โอ้หมอตายขายของเป็นอีหลีครับพี่น้องครับโฆษณาช่องให้ผมน้ำบ่ได้เตรียมไว้นี่แต่ว่าหมูดูล็อกเพิ่น สุดยอดอีหลีครับ 3ตัวนี้ครับเจ้าเนื้อเลยครับ
ครับ จะเป็น
บัดนี้อ่ะนั่นแหละครับผมมันเป็นเรื่องที่มันหดหูมากอีกคำถามหนึ่งตอนที่ราคาหมูมันแพงแพงเลยหมอตะเลี้ยงหมูมาได้ประสบการณ์มาหมูขุนเขาขายได้โลเท่าไหร่
หนังบาง ครับ ครับ โลลอยครับ
โลละ100 บาทแสดงว่าหมูน้ำหนักหมูขุน100
แมนครับ
กิโลกรัม
แมน
ขายได้ตัวละ
ตัวละ 10,000ครับ
10,000 โอ้ยตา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 ย
ตอนนั้น ต้นทุนอาหารก็ยังท่านแพงขนาดนี้ต้นทุนอาหารอยู่แค่ 3,300 3,400 ครับ
3,400บวกค่าสายพันธุ์อีก 2,000 ก็บ่เกิน 5,000
ค่าลูกหมูอีกสิตกอยู่ประมาณ 5,000 5,500 ครับ
5,000 กว่าบาทอ๋อกำไรเลยตัวละครึ่งเกือบครึ่งเลยนะ
แม่นครับ คือตามที่คุยกับหลายคนมาเนี่ยคนที่เขาอยู่ได้แล้วก็รอดมาเนี่ยคือเลี้ยงหมูกำไรปีหนึ่งเอามาใส่2 ปี 3 ปี
โอ้ยตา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 ย
ครับ มันเป็นได้ทันคือเฮาน่ะจะขาดหมูบ่ได้ครับบางคนนี่คือเกษตรกรที่ไปบ่ได้อีหลีนะ
เลิกเลี้ยงไปเลย
แม่นครับก็คือพอเห็นราคาต่ำเลิกถอยคิดว่ามันสู่ราคาอาหารบ่ได้
ครับ
สู่อหย่างหลายๆอย่างบ่ได้
บัดนี้มีโอกาสบ่ว่า
หมูบ่มีหม่องขายจังซี่นะครับ
ฮะ บัดนี้มีโอกาสบ่ว่าเกษตรกรเขาสิได้มาซื้อหมูแพงกลับขึ้นมา
แม่นครับส่วนหลายน่ะเกษตรกรที่ไปบ่รอดก็เพราะจังซี่แหละพอหมูราคาแพงเราพากันแล่นหาซื้อแต่บัดนี้พอช่วงราคาถูกๆแบบนี้
อ๋อ
จะบ่มีคนซื้อแต่ว่าคันราคาขยับขึ้นมาอีกเนี่ยจะพากัน
ถ้าเริ่มรู้แล้วมันว่าเริ่ม
แม่นจะเริ่มหามาซื้อซึ่งบ่เข้าใจว่าเฮาต้องใช้เวลาเลี้ยงบ่แม่นว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮาขายเลยครับ
พี่น้องครับฝ้าวเด้อครับผมเดี๋ยวเสียให้เบอร์โทรนะครับอยู่ข้างล่างเลยนี่ครับนี่ผมว่าตัวละ12,000ผมก็กล้าซื้อ ผมบอกเลยครับเนี่ยนะครับไปซื้อจังไหนกะบ่มีขาดทุนครับนี่รีดน้ำเชื้อขายโอ้ครับหมอตาให้ด้วยนะ
ครับผม
บอกว่าโทรบอกเลยว่ามาจากช่อง YouTube BAOKASET เพิ่นผมบอกเพิ่นสิแบ่งให้10,000ครับผม
ครับผม
เป็นอย่างหมอตายังจะต้องเลี้ยงอยู่ครับ
เอาไงคือ นี่มันบ่แม่นครั้งแรกที่เขาเจอสภาวะแบบนั้นเมื่อประมาณจัก 3-4 ปีที่แล้วเลี้ยงคือไทบ้านนี่แหละเอาง่ายๆเลี้ยงคือไทบ้านตัวใดขึ้นผสมตัวใดขึ้นผสมโดยเขาบ่ได้วางแผนว่าเขาผสมออกมาแล้วเขาจะไปขายให้ผู้ใด
ณช่วงเวลานั้น
แม่นครับเมื่อ
ราคาหมูเป็นจังไหนแน่บ่ได้ติดตามเลยแม่นบ่ครับ
ราคาหมูตอนนั้นก็ตอนนั้นน่ะ39 บาทหมูมีชีวิตหมู100 โล 3,900แม่น
ได้ขาย 3,900 บาท 100 บาท
ต้นทุนอยู่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 3,700 3,800 ครับ
โอ้ยตายได้ตัวละ
ตอนนั้นน่ะเป็นอย่างผมมื้อนี้ผมอย่างคือต้องยังเลี้ยงอยู่คือผมผ่านจุดนั้นมาลูกหมูอ่ะผมคลอดมาประมาณเกือบ120 ตัวขายมาได้เลยครับผมก็มาปรับตัวโดยการเอาไปให้เขาหันขายเขาก็มาหันขายน้ำเนี่ย
จำได้จำในเฟซอยู่
ตัด แมนครับช่วงนั้น แล้ววันนี้ก็มาวางแผนใหม่ครับ
อีกโดนบ่ครับราคามันถึงกระเตื้องขึ้นมา
แป๊บเดียวครับหลังจากผมขายชุดนั้นเราอีกประมาณ 3-4 เดือนมาราคาก็ขยับขยับขยับขึ้นมาจนตีขึ้นมาถึงกิโลละ100
มันมีวิชาผลิตสุกรเนี่ยจำได้บ่
ครับ
เพื่อเอิ้นว่าหยังฮอกไซเคิลจำได้บ่ จำไว้ได้แล้วเดี๋ยวสิเอาติดเทปให้ขึ้น
จำไม่ได้ ผมแนะนำงดผสมไปซะก่อนช่วงนี้ถ้าเกิดเขาผสมเราเขาคลอดออกมาเนี่ยเขาเสียมีภาระเพิ่มเขาเลี้ยงแม่แล้วก็เขาพยุงแม่ไว้ดีกว่าอีกสักพักอีกประมาณสักเดือน2 เดือนถ้าเกิดเป็นไปตามที่ผมคิดนะเขาก็ค่อยเริ่มผสมแล้วมันก็สิไปคลอดอีก4 เดือนก็มันก็สิไปคลอดช่วงประมาณ มีนากุมภามีนาครับ
ต้นไปไอ้ต้นปีกลางปีพุ่นเนาะ
แม่นครับ
หมอตายังยืนยันแม่นบ่
สำหรับผมนะครับ
ยังยืนยันบ่ว่าจังไหนกับหมูกับราคาขึ้น
ตอนนี้ผม
เข้าเบิ่งจากประสบการณ์
ครับผมสิยืนยันว่าผมก็บ่กล้ายืนยันครับแต่ว่า
แต่ว่ามันขึ้นแน่นอน
แม่นครับประสบการณ์เนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยก็คือน่าจะขึ้นแน่นอนน่าจะขึ้นแน่นอนครับ
แต่บอกบ่ได้ว่าขึ้นเดือนไหน
แม่นครับเขาก็ติดตามข่าวสารตาม
ครับ
เฟซบุ๊กตามอย่างน่ะคือตามกลุ่มไลน์กลุ่มอย่างน่ะทุกมือเนี่ยนะข้อมูลมันหลายครับสมัยแต่ก่อนน่ะมิตรฟาร์มยังหูว่าหมูจะขึ้นตอนไหนหมูตอนนี้ขาดบ่แต่ทุกมือนี่นะเกษตรกรเฮาเนี่ยผมเชื่อได้เลยทุกคนเล่นโทรศัพท์ทุกคนจะสามารถเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ครับ
เป็นอย่างหมอตาถึงบ่ขุนหมู
ของผมน่ะมันอยู่ใกล้ชุมชน
ครับ
ผมย่านมีปัญหากับชุมชนครับแม่นผมเลี้ยงนะผมเน้นอยู่3อย่างตามหนังสือเลยแหละครับพันธุ์อาหารการจัดการ
กินเนาะ ถามเหรียญเธอดอก
มาครับ
ผมไปตลาดราคาหมูมันคือบ่ตก เนื้อหมูแหม
อันนี้ต้องไปถามเชียงหมูนะครับ ราคาขายเฮาคุ้มบ่ได้ที่เฮาคุ้มได้ก็เรื่องนี่แหละเรื่องอาหารเรื่องการจัดการคือเวลาถือขายตามถือก็คือจังผมมาในตอนแรกแหละเลี้ยงหมูกำไรปีนึงเอามาใส่2
ครับ
ปี 3 ปีเพื่อเลี้ยงมันต่อเลี้ยงหมูน่ะมันบ่ได้กำไรทุกปีทุกปีแต่ว่าช่วงที่มันขึ้นน่ะเฮาก็สามารถ
ได้เต็มเต็มอยู่
กลับขึ้นมา ได้ในส่วนที่เฮาเสียไป
บ่มีไผซอยเจ้าของได้ซ้ำเจ้าของล่ะผมว่านะแล้วก็ผู้ใดอยากให้กำลังใจก็โทรมา เรียนกับหมอตะได้นะครับพี่น้องครับฝากช่องทางติดตามหรือว่าพี่น้องอยากให้กำลังใจนะครับ
Facebook อานัทครับ ชื่อภาษาอังกฤษเบอร์โทรก็ 095-670-2383
พี่น้องโทรมาปรึกษาได้ปะ
ได้ครับ
ได้ทุกอย่างเลยจากประสบการณ์ไปซอยเพิ่นได้แม่นบ่
ได้ทุกอย่างครับ ถึงแมนครับถึงแม้ผมว่าได้ออกไปก็ คุยทางโทรศัพท์ก็ได้ถึงแม้ว่าได้ซื้อหมูจากผมก็โทรมาถามได้ครับ
สุดยอดเลยครับผมจากตัวนี้แหละนะครับฝากให้กำลังใจพี่น้องที่เลี้ยงหมูสู่ไปนั่นกันนะครับ
ได้แต่บอกว่าสู้ๆครับ ล่ออีกสักนิดนึงตามวงรอบตามอย่างมันมาเนี่ยตามที่ได้ยินข่าวมาจากหลายๆช่องทางก็อาจจะขยับขึ้นมา
ครับ
ดีก็นี่ครับตอนนี้ผมก็ประคับประคองเดือนนี้นะผมก็เดือนชนเดือนมีลูกหมูมาซื้ออาหารให้แม่หมูกินอย่าคาดหวังมันหนว่า มันจะมีเงินเก็บแต่ช่วงที่มันได้ก็
เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่หาเนาะ
แม่นครับ หลายคนก็เห็นอยู่ดอกช่วงที่มันได้ผมก็ถือว่าได้อีหลีครับ
อ่อนซ่อน <laughs> พี่น้องอ่อนซ่อนนะอยู่นี่แต่ก่อนผมเห็นแล้วมีข้อมูลหน่อยๆครับพี่น้องครับมีบ้านมีรถมีอย่างมีครบหมดทุกอย่างครับพี่น้องครับนอกจากผมบริไทยให้เบิ่งซื้อนะครับผม
ได้อีหยังหลายๆอย่าง ครับ มันก็เป็น เงินจากการเลี้ยงหมูแหละ
ใช่ครับ
ครับปี2 ปีบางหันก็เป็น หมูเลี้ยงเฮาตอนนี้เฮาก็เลี้ยงหมูซะ
เอ้ยคำคมปิดท้ายเลย
ครับ ถือว่าเป็นเฮาตอบแทนมันเดี๋ยวมันก็จะตอบแทนเฮาดอกครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณหมอตะนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ขอบคุณในตามชมคลิป BAOKASET คลิปนี้นะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับผมหลังจากที่ BAOKASET ออกมาจากฟาร์มนะครับผมจะได้ก็คือต้องป้องกันเจ้าน้อยนึงนะครับหมอตะบอกว่าผมเป็นคนมีเชื้อโรคครับว่าสั้นดอก <laughs> เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวผมขอฉีดเนาะป้องกันเบาหยอกซื้อเบาหยอกซื้อนะครับสำคัญเลยนะครับพี่น้องครับถึงแม้ว่าจะเป็น ฟาร์มเกษตรกรก็สร้างครับแต่ว่า ให้เบิ่งบรรยากาศข้างในครับนี่ครับ นะเว้าง่ายๆก็คือเพิ่นรังเกียจ BAOKASET นะครับ <laughs> เอาครับผมขอบคุณการรับชมคลิป BAOKASET คลิปนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ